น้ำทะเลใสพี่น้อง ทะเลใส เดินทางเที่ยวเกาะช้างค่ะ บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศข้างทางสวยงามมากค่ะ มีคนขับรถให้วันนี้ มีป๊าป๊าขับรถให้ โอ้ย อ่ะ ตาเด้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้มีคนขับรถให้เด้อพี่น้อง จะไปเที่ยวเกาะช้างสองตายาย <laughs> ไปเที่ยวเกาะช้างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเกาะช้างว่าเป็นตาเที่ยวขนาดไหนพี่น้อง น่าเที่ยวขนาดไหนมาดูกันค่ะ เดินทางต่อไป ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปขึ้นท่าเรือเฟอร์รี่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ดูข้างทางไปก่อน ดูข้างทางไป GPS เพิ่นบอกว่า อีก 5 กิโลจะถึงเรือเฟอร์รี่ ขับตามมอเตอร์ไซค์ไปเลย บรรยากาศข้างทาง สวยงาม เป็นไงเราก็ขับรถเร็วดีเนาะพี่น้อง ชมข้างทางไปเรื่อยๆ รถตู้ก็ไปเกาะช้างคือกันเด้อพี่น้อง รถตู้ก็ไปเกาะช้างเหมือนกัน โอ้ย พี่น้องเห็นแต่ภูเขา ภูเขาทางไปเกาะช้างนี่งามพี่น้อง แต่เลี้ยวใกล้ๆสิบ่เห็นเด้อ เลี้ยวสูงๆจั่งสิเห็น ตามรถตู้คันนั้นไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าอีกกิโลครึ่งก็ฮอด ฮอดทางเลี้ยวแล้วพี่น้อง อันนี้มาทางเรือเฟอร์รี่แล้วเด้อพี่น้อง ใกล้ถึงเรือเฟอร์รี่แล้ว ถึงเรือเฟอร์รี่แล้วค่ะ นี่ทางไปซื้อตั๋ว ตรงนี้จำหน่ายตั๋ว ตรงนี้เราซื้อตั๋วค่ะ พี่น้อง ฝรั่งกำลังย่างไปพี่น้อง ฝรั่งก็จะไปลงเรือเหมือนกัน ตังทอน อ่ะ ตังทอน แล้วไปรอตรงไหนคะ ค่ะ
Nu har vi ingen biljett tillbaka, men det
ตรงนี้เราจะมารอเรือ รอขึ้นเรือเชอรี่ เฟอร์รี่ เอาไปรอตรงไหนอะ ตรงนู้นเหรอ
Ja, det måste bli här.
Varför de stannar?
Ja, men det är fullt. De där åker på först. Så det måste bli här. Första raden, andra raden, så tredje raden.
เฮาสิมาถ่าตรงนี้พี่น้อง ก็บอกว่าจอดตรงนี้แหละเพิ่นว่า ตอนนี้เฮาก็สิมา
Lite till.
โอ้ my god อันนี้ฮอดท่าเรือแล้วเด้อพี่น้อง
Okej, bra.
ถึงท่าเรือแล้ว ตอนนี้เราจะขึ้นเรือ เดี๋ยวขึ้นเรือสิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง นี่รถเพิ่นก็สิถ่าขึ้นเรือคือกันจ้ะ คุณพี่น้อง เรือกำลังมาพี่น้อง เรือข้ามฝั่งกำลังมา เรือกำลังมาจ้า ทุกคนก็สิรอเรือ นี่พวกหมู่เพิ่นก็สิรอคือกัน ฝรั่ง ฝรั่งก็รอเหมือนกัน ทางพุ้นก็สิเป็นแหละ รถต่อแถวถ่าขึ้นเรือเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มารอขึ้นเรือข้ามฝั่งพี่น้อง นี่จะเป็นเรือข้ามฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เกาะช้าง นี่พี่น้อง นี่สิมีช้างตัวใหญ่ๆ นี่เพิ่นเอิ้นเกาะช้างพี่น้อง เกาะช้าง ช้างตัวใหญ่ๆ ผู้คนก็สิมาถ่าขึ้นเรือคือกัน อันนี้หมู่เพิ่นนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาถ่านะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวมารอขึ้นเรือ อีพ่อใหญ่ก็นั่งอยู่เทิงรถพี่น้อง พ่อใหญ่ก็นั่งถ่าอยู่เทิงรถ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่ทางพุ้น โอ้ย เรือหลายๆ พุ้นน่ะ น้ำใสๆ พี่น้อง น้ำใสมาก พี่น้อง อันนี้ทางขึ้นเรือ อุ้ย น้ำใส น้ำใส เย็นสบาย เย็นสบายพี่น้อง พวกทัวริสต์เพิ่นก็หลาย ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วค่ะ เออ อยู่บนเรือแล้ว ไปเที่ยวเกาะช้าง ขึ้นเรือแล้วค่ะ บรรยากาศเย็นสบายพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบาย น้ำ อันนั้นทางขึ้นเรือ เพิ่นก็สิขึ้นอีกเรือลำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเพิ่นสิขึ้นอีกเรือลำพุ้นพี่น้อง เฮาก็สิไปเรือลำนี้ ออกไปสู่ทะเลน้ำใส พ่อใหญ่ว่าอย่าเอาโทรศัพท์ถิ่มลงน้ำเด้อพุ้นนะพี่น้อง พ่อใหญ่ย้านโทรศัพท์ตกน้ำ เพิ่นเลยมาบอกว่าจะอย่าถิ่มโทรศัพท์ลงน้ำเด้อพุ้นนะ ผู้คนก็มากมายเนาะพี่น้องเนาะ เรือกำลังออกพี่น้อง ออกแล้วจ้า เรือออกแล้ว ก็ถ่ายอยู่ทางพุ้นพี่น้อง มาสิพาเบิ่งเรือออกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ พุ้นผู้ดึงเรือ พุ้นฝรั่งแล่นนำคันพุ้น <laughs> Pappa, ฝรั่งนะ missar, de går den här. De tänker ska komma den här och missa. เออ ฝรั่งสิขึ้นลำพุ้นพี่น้อง เพิ่นนั่นบ่ทันเรือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงฝรั่ง เย็นสบายไหมคะ
สบายสบาย
สบายสบาย เพิ่นพี่น้อง เรือกำลังออกจ้า เดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ รอบเรือก็เย็นสบาย น่าเที่ยวพี่น้อง คนบ่หลายดอก แต่ว่ารถเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ทะเลใสเกาะช้าง อันนี้เทิงฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลี้ยวลงมาจังซี่ อยู่บนฝั่ง เดินทางแล้วค่ะ ทางนี้กับทะเล เย็นสบาย เย็นสบายสองเฒ่าตายายพากันไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เย็นพี่น้อง เย็นสบาย อีพ่อใหญ่มากบ่ชอบไหมคะ Tycker du om ชอบไหมคะ
Ja, än så länge.
อ๋อ สวยมาก น้ำทะเลใสพี่น้อง ทะเลใส ใกล้ถึงฝั่งแล้ว ใกล้ถึงฝั่งแล้วพี่น้อง